สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ สำหรับคลิปนี้เรายังอยู่ที่สุภาษิตข้างกำแพงโบสถ์ที่วัดสระกำแพงใหญ่ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอเสนอสุภาษิตที่ว่า ผัวหาบเมียคอน ซึ่งผัวหาบเมียคอนเป็นสำนวนที่ใช้เปรียบเปรยถึงคู่สามีภรรยาที่ต่างก็ช่วยกันทำมาหากิน ทำงานกันอย่างแข็งขัน เพื่อช่วยกันสร้างฐานะให้มั่นคง ซึ่งจะทำให้ชีวิตไม่ขัดสนนั่นเองค่ะ ขอขอบคุณทุกๆการติดตามทุกๆกำลังใจ และทุกๆคอมเมนต์ที่ท่านได้มอบให้กับบัวบุษบง story นะคะ หากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบัวบุษบง story ด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ